คลิปนี้เราจะพาครอบครัวไปใส่ยูคาตะเดินแช่ Onsen ท้องถิ่นทั้ง 9 บ่อ เยี่ยมชมเรียวกังที่เป็นต้นแบบของหนัง Spirited Away ให้หลานๆสอนวิธีกินโซบะแบบคนญี่ปุ่น
เสียง
กินไข่ Onsen ข้างทาง และสุดท้ายจะพาไปดูลิงแช่ Onsen กันค่ะ เรากำลังจะไปไหนกัน
Shibu Onsen
ใช่ มันมีทั้งหมดประมาณ 9 เนาะ
9 บ่อ
9 บ่อนะคะ ก็ไปแวะทีละบ่อ
ช้อปปิ้งเหมือนช้อปปิ้ง
เหมือนช้อปปิ้งใช่ Shibu Onsen เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีบ่อน้ำร้อนเล็กๆ 9 แห่ง เราสามารถแช่ Onsen ทั้ง 9 แห่งได้ฟรี ถ้าเราพักในเรียวกังไหนก็ได้ในเมืองนี้ ซึ่งทางเรียวกังที่เราพักเขาจะให้กุญแจไข Onsen ทั้ง 9 แห่ง เรียวกังที่เราพักก็ชื่อ Koishiya Ryokan ค่ะ เดินด็อกแรกกันไป Onsen นะคะ
เดินเป็นคนขาพิการเลย
หนาวมากเลย
ทั้งหนาวทั้งเดินยากเลย
ใช่
ทำไมคุณต้องมาทรมานตัวเองด้วยเนี่ย
ค่ะก็วันที่เราไป Shibu Onsen เนี่ยก็เป็นวันที่ 31 ธันวาพอดีนะคะ ก็เป็นวันสิ้นปีนะคะ ซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมี การรับประทานโซบะข้ามปีกัน หรือที่เรียกว่า Toshikoshi Soba นะคะ เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าการทานโซบะข้ามปีเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการขอพรให้มีสุขภาพดีและมีชีวิตที่ยืนยาวเหมือนเส้นโซบะค่ะ
大盛りできるよ。
ざるうどんを
一つ大盛り。一つ大盛りざるうどん。
สึกิมิโซบะ
すきみ、あ、エリモ
じゃあどっちも大盛り。
ざるうどんが両方が大盛りです。
大盛りだってざるうどん二つ。
เปลี่ยน
すきみそばが一つ。
ちょっと待ってください。大ざるうどんが2つ、たぬきそばが3つ、山菜は
一つ。
อันนี้เอาไว้ทำอะไรอะคะอิสา เป็นกุญแจใช่ไหม เอาไว้ไขบ่อ
温泉
บ่อ Onsen ที่เราจะเข้านะคะ โรงแรมเขาจะมีให้มาเนาะ นี่
กุญแจเข้า Onsen
ใช่ เป็นกุญแจเข้า Onsen อย่างนี้เลย นิสาอยากเล่น Onsen ไหม
ค่ะ
ยัง
แล้วมันไม่มีเนื้อเลยอะลูก
เดี๋ยวมีไก่คาราเกะไง
เน้นเส้นเพียวๆ เด็กเขาเน้นเส้นเพียวๆ อุ้ยดีหกเลย
นี่แบบ original นะคะ
โอไก่มาเป็น
มีคนเหลไก่
ไก่ชิ้นเบลอเลยเว้ย
นี่อะไรอะ จาน
แบ่ง
ต้อง นึกว่าเป็นชิ้นๆมาเป็นน่อง อร่อยไหม
อร่อยไหม
กินเส้นกันเก่งจริงเว้ยจะหมดใช่ไหม
หมดแล้วหมด
โอ้โห
หมดไหมพิซซ่ากินหมดไหม
กิน
กิน นี่
เด็กเขากินญี่ปุ่นต้องเสียงดังนี้นะ นี่ยากิโทริ
อ่ะ
เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวก็กิน
ご飯ないと食べられない。
ได้โจ้
โอ้
แต่น่ากินนะเนี่ย
นี่ เราก็กินหมดจริงๆมันเย็นมันเย็น
มันเย็นใช่ไหม
เย็น
เดี๋ยวพี่พ่อต้องซูดให้ได้แบบริซ่านะ
ไม่ขึ้นเดี๋ยวฉันลองพูดให้น้าแพรฟัง ป๊าป๊า
น่ารัก
ขึ้นมาเลยนะ
โอ้น่ารัก
จังเว้ย สุดเลย
ขึ้นมา
อร่อยไหมคะ เอริกกินอะไรคะลูก
だるろば。あ、だるいな。
โอ้คนเต็มร้านเลย
ต้องกินติดติดซุปติดติด
อันนี้เมนูของเราเอง อะไรก็ไม่รู้
ชื่อว่าทานุกิ
ทานุกิเหรอ
ใช่ชื่อว่าทานุกิ
มีแต่ผักกับแป้งนะคะ
เสียง sound effect
ไม่ได้
มาจากลิสานะคะ ช่วยน้าแพรค่ะน้าแพร
เออจริง
เสียงไม่ออก
เสียงช่วย เสียงซาวแท็กมา
โอ้โห
แม่ลองซูดเลย
กินเร็วมากอ่ะ
test สองค่ะ test สอง บอกนะบูมส่งกำลังใจ ผ่านไหมบูม
อย่าทำเลยอย่าทำเลย
ไม่ปริ้วไม่ปริ้วอันนั้นนะคะคราวนี้ตาคิวนะบูมนะคะ
เดี๋ยวดูซิคนซูดเก่ง บูมต้องเยอะกว่านั้นบูมต้องเยอะกว่านั้นนะมันน้อย
เอลี่ลุ้นมากเลย
เส้นมันไม่กลม
แหมอ้าง
มันเหลี่ยม
ลองอันนี้ไปสักลอง
ลองของเด็กไหม บูมเร็วซูดแรง
น่าจะบอกฮะ
หลังจากกินโซบะข้ามปีเสร็จนะคะ พวกเราก็ได้เวลาไปออนเซ็นกันแล้วค่ะ เดินมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอคานากุยะออนเซ็นนะคะ เป็นเรียวกังที่เป็นต้นแบบของหนังอนิเมะชื่อดังเรื่อง Spirit Away ค่ะ จริงๆเราอ่ะมีแผนตั้งใจว่าจะมาพักที่นี่นะคะ แต่ว่าพอเห็นราคาปั๊บอ่ะก็เลยล้มแผนไปเลยจ้า อันนี้คือออนเซ็นบ่อแรกนะคะ คือที่พักเขาก็จะให้กุญแจมาเพื่อไข เข้าไปนะ
อันนี้คือออนเซ็นหมายเลข3มาตานุย
วากาโนยุบ่อที่เท่าไหร่เอ่ย
ตอนนี้เป็นบ่อที่สี่
บ่อที่สี่
เดินมาไกลสุดเริ่มจากบ่อที่
ใช่เราจะเริ่มจากบ่อที่ไกลสุดตอนนี้อากาศหนาวมาก หนาวมากเลย นี่คือเด็กแก๊งของเรา
ก็ประมาณไม่เกิน10 นาทีเนาะ
ฝั่งนี้จะเป็นผู้หญิงฝั่งนี้เป็นผู้ชายนะ
อาจจะรอข้างในเพราะหนาวถ้าไงตะโกนเรียกกัน
ได้เขาจะมีกุญแจนะคะกุญแจอย่างนี้หน้าตาแบบนี้
Universal เปิดได้ทุกที่
เปิดได้ทุกที่คือต้องมีกุญแจถึงจะเข้าไปได้นะ
ไขก่อนนะคะ
เราไม่มีภาพด้านในของ Onsen ให้ดูนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็น Onsen บ่อเล็กๆเล็กมากที่เหมือนจุได้แค่ประมาณคิดว่า 5-6 คนก็คือเต็มบ่อแบบใกล้ชิดกันแล้วค่ะ
ไป อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่ฉางง่วงนอนไหม
วันน
หนาวไหม
นิดนึงหนาว
นิดนึง ไปเดี๋ยวไปเดินดู
ค่ะ
เมืองกันดีกว่า
ค่ะ
ยายจูทำอะไรยายจูทำอะไรคะ
ยายจูทำอะไรอยู่อะลูก
แม่ทำอะไรอยู่
ยายจ๋าทำอะไรคะเอ็มยายจ๋าทำอะไรลูก
ไม่แต่มันเหมือนไข่ลวกนะมันไม่ใช่ไข่สุกนะ
ใช่มันออนไข่ออนเซ็นไง
กี่ฟองนะกี่
มันคือฟองละ50 เยนนะคะ
250 เยน
ผู้ชายนะ
โอ้วายหล่นเลย
แค่เท้า
ร้อนนิดเดียว
ร้อนนิดเดียวเหรอ วันนี้เราก็จะมาเที่ยว Snow Monkey นะ ก็จะใช้พาสที่ ใช้ได้2วันในราคา 3,600 เยน ก็มันก็จะมีค่าเข้าส่งให้ ก็บัตรนี้อยู่ได้2วันใช้ ขึ้นบัสนี้ได้ด้วยนะคะ กำลังจะไปไหนกันคะ
ไปดูลิงแช่ Onsen กันใช่ไหมไปดูเลย
โอ้มีเด็กแซงแล้วมีเด็กแซงแล้ว
เดี๋ยวจะส่งแอลลี่ไปแช่ Onsen กันลิง
ใช่ของเอลี่ไปแช่ Onsen กับลิงใช่ไหมลูก
ดีไหมคะ
พื้นมันค่อนข้างลื่น นะคะ ก็คือถ้าตกขวาก็โดนน้ำแต่ถ้าตกซ้ายก็ลง ไหนไม่รู้
雪やこんこあられやこんこふてはふてはつんつんつもる山も野原も綿帽子かぶり、枯れ木残らず花が咲く。雪やこんこあられやこんこ、降っても降ってもまだ降りやまぬ。犬は喜びには駆け回り、猫はこたつで丸くなる。